สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุกุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายสาย
น้อง
ลมหนาวลมเย็นคือเก่าพี่น้องจ๋า แดดเบาๆ แต่วันนี้รู้สึกว่าลมแห้งกว่า มื้อก่อนๆอีกเนาะ วันนี้ มีนัดกันอยู่ที่ สระกลางทุ่งนาพากันมาสูบปลาพี่น้อง เขาเจ้าลงมาเต็มแล้ว บ่มีฮักก็ลงมากันยายลี เตรียมติ๊บข้าวติ๊บน้ำลงมาพร้อมมาสันว่าสิมาปิกนิกปิ้งย่าง หมกปลาชิวย่างปลาคอปลาเข็งมาสั่นแต่ว่าปลาหลายเด้อเมื่อวานพากันมาสอนในทั้งกบในทั้งปลา เนาะ ปลาตะเพียนก็มีโอเบอร์แมนบกเลยบอก มาเถอะ ผู้ใดมาแน่นี่หลายคนอยู่ เนาะยายมงยายมา เด็กๆมาเบิด เตรียมพร้อมเอาไว้ดีเลยยายลีไปลงไปงม ทางเอียงเขานะคือบอกขึ้นมาไว้ใส่สเล็ง ติบเข่าติบน้ำ บกแล้ว สูบน้ำเพราะว่า ย่านอัน ย่านคุ้ยมาลงแมบเดี๋ยวมันสิเหม็นสาบคุ้ยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยคุ้ยแล้ว ผู้ซ่อนก็ซ่อน ผู้สูบก็สูบ ปลาคอปลาเข็งหลายได้พี่น้องจ๋า
หาแนวมาใส่เก็บหอยนี่
หอยก็มีบาทท่านี่
จะทั้งนี่แล้ว
มาเก็บมาเก็บ สอนปลาซิวก่อน
ก็พอจ้าเก็บใส่ถุงยาง
อ่าดูดูดู เห็นปูเห็นป่าป้าดิหอยยายลี หอยแถวนี้นะเร็วๆมาเก็บ พี่หอยบักหลายๆยายลี
เนี่ยปลาซิวนี่ มันอยู่ตามอะไรนะปลาหัวสีมันเนาะ
ปลาข้อแม่มันบืนบ่
ปลาคอนถ้าก็ได้ตัวหนึง
นี่นะนี่ปลาเค็งนี่นะ ป่าบักหลายเนี่ยมันอันนี้เบิร์ดเด้ สอนปลาซิว
เอ้าโอ้คนเลยนะมัน
โอ๊ยปลาคอแล้วแล้วแล้ว
น้ำก็น้ำขี้ต้มนะทุกคน
โอ๊ยมาคอยหลายได้ยายลี่เอ๋ย งมปลาท่านผู้ชมโอ้ยปลาซิวออกหลอกอยู่
เอาไว้กระทังในอย่างนี้ไปเบิ่งในกล่องไม่ตีตม ของมีน้ำละน้ำมันขี้ต้มไปทางไหน
ขี้ตม พูดไปสอนไปล้างน้องใหญ่มันเป็นหยัง
แม่นี่ป่านะมันลุก
มาคอยจูบปลาไหล หอยขม
อ่าตัวน้อยก็ปล่อยเนาะ
นี่ท่านผู้ชมหอยเนาะ หอย นี่หอย ตัวน้อยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
โอ้ยหมากหอยหมากหอย
นี่ หอย เก็บหอย มังหอยท่านผู้ชม เก็บหอยก่อน นี่มักหอย
โอ้ยเงินเอ้ยมึงกับ เก็บอะไร
เก็บโลด พี่หอยเยลี่แถวนี้เต็มอยู่พุ่น บ่ถือถังลงมาใส่มาเก็บ สอนเมื่อวานปลาคอหลายหลายจวดเจียดจวดเจียด บัดสูบน้ำแล้วจะแปลงได้เบิดละบัดนี้
อ๋อตอนตก
มันเบื่อหนีบ่ เห็นอยู่มอน ปลาคอเขาหายไปใส่เบิดละ เมื่อมันเข้าหูเข้าโกนเบิดบ่ สิสมตั้งใจมาบ่
สมอยู่จ้า
ได้แล้วยกหนึ่งนะ
ต้นหนึ่งนะเขาจะเอาไปอัน
สอน
ปลาตะเพียนเมื่อวานนี่เขาก็ได้
ไปเซ่ไว้แล้ว ปลาตะเพียนน่ะบักหลายๆ
สามตัวอุ้ยอุ้ย
ไปเลย
อุ้ยปลาคอ
หวี
เฮ้ยห่วย อายกเบิ่งดูครับปลาคอนี่ท่านผู้ชมเนาะ ปลาคอ
ปลาตะเพียนอ่ะอ่ะ
เอาลงไปใส่น้องเลย
โอ้ยออกลอก ปลาตะเพียนลายบ่
เออสอนนะบางสิบปลายผูจัง
เอาลงไปปล่อยบ่
บ่ใส่ถุงยางไว้ในอย่ามันอันนั้น
บ่ใส่ถุงแยงไว้
อันนี้ปลาอันนั้นปลานวลจันทร์ หรือปลายี่สบ
แม่นอันพวกปลาคอปลาดุกนะเนาะ
ปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาซิว
มันน่ะ
ปลาคอ
ก่อนอีกอยู่บ่นี่เอาปลาซิวเนาะ
ต้องไปล้างเอา
มันสอนบ่ได้ดอกมันมันเป็นขี้ตมบ่
แม่นบ่
ปลานะมันพอสูบแล้วมันบืน เนี่ยอุ้ย มักหอยเขารอแค่แลคือบ่ค่อยมีหน่วยใหญ่
เออ
มันเข้าไปอยู่ในโกนบ่ปลาดุกนะ
มันเข้ากลับแล้ว มันเข้ากลับแล้วหอยนั่น
ปลามันลี่มันบืน ต้มบ่เห็นมันดอก เอาสวิงนั่นมาสอนมาแข่งเอาไปเอาบ้าบ่ นี่สวิงนั่นมาตักเอา
ว่าหันหน้าถึงเจอหันด่าค่ะ
เห็นอยู่ปลาดุกนะ ปลาคอนะ
มันบ่เป็นปลาคือปลาเค็งเนาะ
บัดสูบน้ำแล้วละจากป่าไปใส่เบิด
ปลาเค็งกับปลาลอปลาแล่อยู่แถวอันนี้นะ
มันหนีไปสายมันเข้าหูบ่
ปลาหอยอุ้มน้ำกัน มันเข่ากลับเลยค่ะวอน
มักหอยน้อยๆใหญ่เก็บเอาเบิดโลด
ก็กับ
ปลา
แล่อยู่นี่ เรื่องเรื่องเอาไปปล่อย
ตายังตางูบ่
บอลนะ
ปลาคอบ่ตัวใหญ่บ่ โอ้ย
เป็นไงยังมันเข่างูเบิด มันขึ้นพูน
ในโพงนี่เด้
น้ำน่ะมันหมุนเข้าไป
โอ้ยอีเงิน เนี่ยยายลี่บักหอยทั้งบักหลายๆ ในโพงเด้ซิมอน ในแถวโพงนี่นะ นี่เปิดในป่าหญ้านี่ ป่านั้นมันลี่ป่าถูกบักหอยคือหลายแท้
ลายของมันบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
นี่เปิดในหญ้านี่
โอ้ยมีหูในนี้มันเข้า
ปลาคอปลาดุกน้ำมันลี่
เข้าหูไปแล้วมอนปลาคอไง
สูบแล้วมันบืนหนี้อยู่ไหน
บ่ให้มัน บ่ให้มันหนีเบิดให้มันหนีเบิดไปอยู่แท้นี่มันข้าวเดียวเขา
น้ำมันบ่ได้เลิกพี่น้องน้ำมันน้อยเดียว เนาะ ปลาคอบ่มอน คือบ่ค่อยมีตัวใหญ่
มีไปแล้วป่ะนี่ อยู่ทางนั้นดอก
ปลาซิวผมถืออันสวิงมาสวนเอา
ป้าเมื่อเอาแล้ว
เขาบอกว่ามันจักหน่อยมันขึ้นมาตะกี้ต้น
มันลงขี้ตมปลาข้อปลาดุกนั่น
เขาบอกถามจักหน่อย
ท่านผู้ชม มันมีแต่หอยหลายหลาย นี่เห็นบ่หอยนี่
ตัวกล้านะ
หอย
แล้วมันคานออกมา
น้อยๆเก็บเอาลงไปปล่อยสระด้านใน หลายคัก ปลาคอน้อยนั่นนั่นนั่น
กระปูก็เอาแล้วบนเขียว
อืมปะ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 ไปเลยอย่าลีอย่าลีเอาไป
นี่ค่ะบนในป่าออกลอกเอกเล่อยู่กับหอยกับปู อุ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
มันหอยน่ะหลายแต่มันมีแต่น้อยๆ ป่าบักหลาย จะหายไปใส่เบิดสูบแล้ว เดี๋ยวอีกมือเดี๋ยวอีกมือสองมือบัดนี้มันลงมาโฮมกันได้บัดมันออกจาก ที่ซ่อน แล้วมาจับอีกที พรไส้ไปใส่ซิมอน ฮะ แท่ปลาเค็งน่ะหลายใด มันลงตม
ปลาเค็งมันผัดตัวน้อยหมุนขี้ต้มเบิด นี่นะ
นั่นเด้นะบอกแบบบอกแวะแถวนะ
ปลาเค็งมันตัวบ่ใหญ่นะ
หอยน่ะหลายหัดตัวน้อย
กำลังอันขึ้นมันได้ไป
ป้าดลูกหอยหลายเลย เต็มอยู่
ปลาเค็งเนาะจะกระดาษ
โยนต้มปลาธรรมชาติ ซ้ำหนึ่งบ่เห็นมันเด้
โอ้ ออกจากที่ตมนี่มั้ง
มันปลอดไปเลย
ปลาเค็งก็โยนต้ม
มันเอาคืนนี้นกเจ้าแล้วจะมาเมีย
ปลาซิวหลายอยู่ อีปูก็มีเด้ เนี่ยหอยหลายกระดอก เนี่ยปลาซิวนี่ มันขี้ตม
เห็นเขาแล้ว
น้อยนะมันสิขึ้นได้
นี่ มันได้นะทุกคนแต่มันขี้ตมเด้อ
ปลาซิว ปลาซิวมันหลายอยู่ เกลือเกลือออก
มันเกลือกขี้ตมออกลงแรกๆแต่ว่ามีปลา
แต่ว่าไปล้างน้ำอยู่ได้สะ
ถ้าพี่ปลาลายนะมันทำนี้ เต็มที่ได้ทางนี้นะมันหมดขี้ต้ม มันดักเต็ม นี่ มันอยู่ในขี้ตม
พวกปลาเค็งมันหมุนต้ม
เต็มอยู่ในนี้ นี่ปลาเค็ง เต็มอยู่ในขี้ตม
นี่ฮะ
นี่ปลาเค็ง นี่ หม่นขี้ต้ม
มันห่างบ่
มันกำลังหัวมันกำลังปะโลขึ้นมาพี่น้อง
แม่มันจะเหยียบผักมันโผล่หัวขึ้นเด้
หัวมันปะลอกขึ้นมากำลัง
ใจมันสิขาดขึ้นเด้ มันก็เลยโผล่หัวขึ้น เออแม่มันเหลือ
นี่
เฮาเหยียบขี้ตมแล้วมันบ่ฮู้เมื่อหั่นเด้ มันก็รัก
ปกติเหยียบมันมันก็เต้น
อืม
เหยียบมันก็เลย นี่ก็พอ มันดักเชยอยู่
เดี๋ยวค่ำๆสิลงมางมอีกรอบ
นี่โอเคไหม
เอาทิ้งนอนนอนทิ้ง สั่ง
โอ้ปะคอดิ
โอ้โหมีน้ำ แม่นนะ เดี๋ยวไม่จะรู้
อีเจลี ปลาซิวนะคือบ่เก็บเอาแน่มีตัวใหญ่
เก็บใส่เนาะ
ปนกันแล้วก็ อืม
มันจะ ค้างปากมาถึงแต่
เอาเก็บเก็บเก็บนี่แหละอาหารเที่ยง ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาทั้ง เก็บเบิดสุอย่าง ปลาซิวนี่มันเกือกขี้ตมบักลอกอย่างหมากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ย มันก็ แม่ไปแม่มาอยู่นี่ล่ะ นะพูดปลาซิวนั่นสวดๆอยู่
เดี๋ยวมันเงาเดี๋ยวสิล้างน้ำให้เบิ่ง
ต้องไปล้างน้ำปลาซิวนะมันต้องหายังวิทย์เอา
นี่
เสียดาย ท่านผู้ชม เอาไปหมกเสร็จผักอีตู่หอมๆเนาะปลาซิวปลาเค็งหน่อยก็มี นะมันมันอันแถวนั้นนะ
นะฮะไป
ป้าอีหยังนี่นะ
บุรุยรถ
นี่มองเงาเนี่ยอันนี้มองปลายมือแล้ว นั่นเด่นนั่นเด่น
ลัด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 ทางนั้น
เรียบร้อยแล้ว พี่ปะโคปะโค
โอ้ยเฮ้ยลัดลัดครับ
ลัดมันกับพวกเขา
แล้วไปหาลอยโคก
จะหนีไปไหนพ้น
ปลาเค็งน้ำหม่นตม
เอ้า เอ้า มา ชุมเธอสองคนปล่อยลงหนึ่งงมใหม่
อีปูก็หลาย เดี๋ยวผมข้ามมางมใหม่อีกเดี๋ยวมันออกขึ้นมา
มาหายใจก่อน กระบะมัน
กระบะขาจับประมาณนี้
เอามาล่างยายลี
โอ้ย เอามาที่ห้อยก่อน
มามา
ตายก็ตายแล้ว
มาเบิ่งป่าท่านผู้ชม ออกลอกแอกแรกมาเบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่อย่าพาเทอย่ามา
ออกลอกแอกแรก
นี่ท่านผู้ชม ปลาเค็งปลาคอนี่ อีปูปลา
นี่ปลาซิวค่ะ
ปลานะจ๊ะ ล่างพุ่น สามถังสี่ถัง นี่
ล่างที่กระตาเอาปลาซิว
นี่ นี่ นี่อันนี้ล่างแล้วละปลาชิวเนาะมีตัวใหญ่พี่น้องมันเด้ เอาไปหมกใส่ผักอีตูหอมใส่พริกดิบเนาะ
ใส่กระตาเนาะ
เทใส่กระตามันจังบ่เน่า ปาดไปหาจีบไปตองกล้วยมกโลด
ตองกุ้งได้มาหันนะขอเอาลงนี่นี่ใบกล้วยข้างหลัง
อ่ะล่างปลาคอที่ละถังใหญ่มาแล้วก็ล่างถังแล้วก็เทใส่ นี่อันนี้ก็ปลาเลยพี่น้องปลาตะเพียน เขายามมันตาย ปลาดหอยกับพ่อหอย
นี่จะตั้งน้ำมา เออหันละซ้ำมาตั้งน้ำขึ้นมาหลังมันเต้นร้อยลง
เอาจุ่มน้ำแล้วก็สลาวสลามจังหลอนไว้
เอากระทางลงมาทางเทิง
อันยู่ก้นมันอันดันดันก้นมันนะ
เอาไปล่างกันเอากระปูแตก
ปลาดป่าบาดนี้มันบ่ได้ออกลอกเลยพี่น้องเห็นบ่
มันก็โอกโลกก็
นี่ปลาปลาเข็งปลาคอเนี่ยเห็นบ่ อาเทใส่ถังอ่ะหอยก็หลายหลายได้เครื่องถัง
บ่ทอเทศทางมันได้ลี
เทใส่ถังใหญ่แล้วจึงเก็บแยกออกพอนี่อันนี้บ่ทันได้ล้าง
ตัวนี้มีปลาใหญ่ ปลากระปู เออ
เอ้าหอดน้ำ
ไปเลยมีปลาใหญ่ด้วยนี่ไปเก็บ
โอ้
นั่นน่ะ
หาเจ็บถูก
เอาเอาเอา เอาโฮมกันแล้วเนาะนี่
จะแม่นเล่นน้ำ
เกินโอ้ย ไม่ใช่นะปักหนึ่งไม่ออกแล้ว
ปลาตะปลา เอามาดูดูทางนี่ท่านผู้ชม
ล้างทางดีก่อนจังนะ
นี่ อ่ะ
ใส่กระปูหนูว่าน้ำเจ้านะ
กระปูกระปูนะแยกออก พี่น้องอีปูนาได้นี่
อันนี้มาเจ็บ
ปลาคอปลานี่ก็ได้หลายอยู่ในปลาซิวเครื่องกระตาเนาะ หอยก็ได้บักเครื่องถังคนเดียวสิแยกออกเอาแตะหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็สิปล่อย ลงสระนี่แหละไว้ เดี๋ยวแยกปลาออก เก็บอีปูออก อืม แล้วปลาใส่อีกถังหนึ่งแล้วหอยใส่อีกถังหนึ่ง
อืม
มันกัดปลาเข็ง
น่ะ มันสิปล่อยอยู่นี่ อีกระโปะ
โอ้ย
ปลามาลินคลองใหญ่ขนาดมันกวดเอาปลาคอตัวใหญ่นะ
ต้มสมนะพี่น้องใส่สมมดแดงเนาะ ปลาตะเพียน ในแยงก็หลายตัวอยู่
เบิ่งตีมันน่ะ ปลาปลา
หัวยาได้จะมันตับมือกูได้
ปลาซิวนี่กระมก ปลาเค็งนั้นบักหลายๆอย่างเดียว
ปลาเค็งอะไรก็มัน
ต้องใส่น้ำเด้อมันเดี๋ยวมันจะตาย
ปลาเลือกมาทางที่แบบนี้เลย
หอย
หอยได้ทางกับมันยัง
ปลาเลือกที่ทางนี่อันนี้ใส่หอย
เอ๊ะเอ๊ะ
ว่าแมงดากับพวกแมงดามัน
มีหอยแมงดาไปตำแจ่ว
ต้องแมงดาก็มี
แมงดาก็ได้ท่านผู้ชมแมงดาธรรมชาติ
แล้วบอก
อุ้ย อันนี้ปลาเค็งนี่กะ
ปลาเค็งมาเก็บไปกินน้ำปลา
หอย ปู ปลา
อาสิเบิดมาต้น
ซิวอืม
อืมจุดใจชิว
เนาะ นี่ แต่มันบ่เบิดพี่น้องบ่เบิด ก็สิยังหลายอยู่มันหย่นต่ม
บ่เบิด
เดี๋ยวค่ำๆเรามางมอีกรอบ
นี่กินข้าวแล้วบ๊ายบาย
สุดท้ายจะมาเจออันกองแท้
อันโยกเบิ่งมันจักตัวป่าเนี่ย
อหย่างอย่าว่า
ป่าเนี่ย
ปลาดุก นี่นะ
ปลาตะเพียน สิเฮ็ดอะไรซะเนี่ย
ก็หลายตัวอยู่นั่น
คือบ่ปล่อยน้ำแน่ เอาไว้ซะพอพอกินอันนี้มันก็หลายโตอยู่
ประมาณสิบผู้ใดนี่นี่
โอ้บาทเดียวได้หาแมงสอนนะบาทเดียว มันอยากตายได้มันงามงามอยู่
เลือกเอาตัวได้หันกับปล่อยวะ
เพราะมันหลายโตเนาะ
อืมมันจะปล่อยก็ไหลผูกมันไว้ จะได้ตัว ได้ ติดกระโดดกระดิ
หอยก็ยังสิสิละลายได้เก็บบ่ทัน
ไปหิวไป หิวเมื่อ
นี่หยัง
พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจไปไปหิวไป ไปแล้วท่านผู้ชมไปทำกับข้าว
เอาทุกคนสบายดี สบายดี